ครับ เมื่อวานตัดไปนะครับ ก็อันนี้มาทำเป็นคลิปให้ดูนะครับว่า เอ่อ ที่ตัดไปได้กิ่งใหญ่นะครับ กิ่งไม่เล็กเลยนะครับ ก็ยังพอมีแบ่งนะครับ ก็ตัดออกมันจะคล้ายๆเวลาเขาออกดอกมันก็จะออกอย่างนี้ครับ พอออกดอกขึ้นมาแล้วมันก็จะแตกเป็นกิ่งย่อยเหมือนกัน แต่เนี้ยเราตัดออก มันก็เหมือนเรามันออกดอกนะครับ พอผมแต่งให้ข้างล่างเนี่ย คือ คือเขาไม่โดนแสงเนี่ย เขาสังเคราะห์แสงเขาปรุงอาหารไม่ได้เนี่ย มันก็จะเสียหายนะครับเนี่ย คือจันผาเนี่ยเขาชอบเป็นแสงนะครับ อันนี้จะออกขาวๆครีมครีมนวลๆนะครับ ตัวนี้ ก็อายุประมาณสิบปีครับ สิบกว่าปีต้นๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ผมตัดออกเนี่ย ไม่งั้นแสงมันจะไม่ถึงด้านล่างนะครับ หน่อข้างล่างจะสะเทือนครับ อย่างเงี้ยปกติ <laughs> จะเป็นไซส์นี้นะครับ เอ่อ แต่นี้ผมแบ่งก็คือเป็นยอด ยอดระดับสิบปีนะครับ อายุเยอะจริงๆนะครับ ดูโคนเขา โคนเขาก็เท่าจันผาเลยนะครับเนี่ย แต่ใช้เวลาโตนานกว่ามากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นจันผาอายุสิบกว่าปีเนี่ย คือต้องใหญ่กว่านี้หลายเท่านะครับ เนี่ย แต่นี่คือลำใหญ่เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะแทงตาออกมานะครับเนี่ย เนี่ยถ้าแสงไม่ถึงเนี่ย เขาก็จะยุบไปนะครับ ก็เอาให้ดูต้นแม่นะครับ ประมาณนี้ครับ ไอ้อันกิ่งบนน่ะเป็นลายสเตียนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวตัดให้ได้ ทีนี้ผมนำคลิปให้ดูนะครับว่ามันมีเนี่ย ก๊อปปี้นะครับ อันนี้สเตียนะครับ แบ่งได้นะครับ เดี๋ยวติดตามเอานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดอีกนะครับ เมื่อวานมันเยอะ ผมก็กลัวงานมันปนกัน ทำไม่ทันนะครับ อันนี้ด่างน้อย ด่างน้อย แต่ผมปล่อย ปล่อยเลี้ยง ปล่อยเลี้ยงต้นนะฮะ นี่แค่สองกอครับ ยังมีกออื่นอีก เดี๋ยวผมจะตัดให้ ตอนนี้มีออเดอร์มาแล้วนะครับ สี่ สี่กิ่ง แล้วก็อีกสองกิ่งที่รับแน่ๆนะครับ แต่รอผมตัด ก็ผมจะล็อกไว้ให้ ขออนุญาตล็อกไว้ให้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ผมจะเดินมาตัดครับ แต่นี่คือจองแล้วนะ ต้นนี้ลูกค้าประจำจอง ก็เดี๋ยวมีกิ่งไหนผมตัดแบ่งให้แล้ว ผมจะลงให้อัปเดตให้นะครับ นี่ครับ ฟอร์ม อันนี้ใต้ร่มมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นใต้ร่ม ใบจะยาวหน่อย ครับ ใบจะยาวหน่อย อันนี้ก็ยังไม่มีเวลาทำนะใส่ ใส่ใบซอนะครับ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวทำ ตัวนี้จะเป็นตัวขาวนะครับ ถ้าเป็นอากาศช่วงหน้าฝนฝนตกหนักๆ มันจะออกขาว แต่ขาวเนี่ย บางต้นเป็นสเตียลายเส้นได้ มันจะไม่เด่น นอกจาก หน่อไหนที่มันเข้าตาขอบยังลึกจริงๆ มันจะขาว ไม้เป็นอย่างนี้ครับ ต้องลองเลี้ยงดูให้ ถ้าไม่เลี้ยงดูไม่รู้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมตัด ตัวไหนมีแบ่งผมจะอัปเดตนะครับ แต่ไอตัวนี้คือล็อกไว้แล้วนะครับ ปิดไปแล้ว แต่ถ้ามีสายพันธุ์นี้ ผมจะทักได้ครับ ถ้าอยากได้สายพันธุ์ตรงปกนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ แบ่งกันไปครับ เอาลองมาจำดูครับ จะได้รู้ว่าไม้มันมีเวลานะครับ ต้องชำต้องอะไร บางคน อาจจะขายแพง เพราะว่าทำทำยาก บางพื้นที่อาจจะขายถูก เพราะว่าพื้นที่ทำง่าย ติดง่าย ทำง่าย แล้วแต่จังหวะนะครับ ผมก็สะสมมานานแล้วนะครับ ก็พอให้ความรู้ได้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ มันทุกอย่างมันอยู่ที่การพัฒนา ผมอาจจะ ไม่ได้พูดออกไป อาจจะรู้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ ต้องใช้เวลานะครับทุกอย่าง โอเค เดี๋ยว ผมตัดก่อนแล้วผมจะ แจ้ง inbox กลับไปนะครับสำหรับคนที่สั่งไว้นะครับ inbox ไปแล้วก็ ส่งที่อยู่แล้วเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็โอนมาแล้วก็ผมส่งจริงอยู่แล้วครับ ส่งจริงครับ ส่งจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ รับฟังนะครับ ก็ ผมมาพูดเกี่ยวกับ จะเป็น อ่า จันจีนแล้วกันเนาะ จันจีน อ่า ลำเล็กนะครับ ลำเล็กกว่าจันผา นี่ฮะ อ่า ดูผมให้ดูเนี่ย ใบล่างมันขาวนะครับ คือไม้สไตล์เนี้ย คือถ้าคนเล่นไม้นานๆจะรู้ ว่าบางตัวเนี่ยขึ้นไปอมครีม อมครีม อมเหลือง แล้วมาเลขาว คือสีจริงคือใบล่างนะครับ ไม้ด่าง อันนี้เสริมนิดนึง ไม้ด่างคือสีจริงคือใบล่างนะครับ สีบนคือไม่ใช่สีจริงนะครับ สีจริงคือใบแก่นะครับ ถ้าด่าง ช่วงกล้วยดังๆถกเถียงกันว่าด่างไม่ด่าง ดูแค่ใบแก่ครับ นักเล่นไม้ด่างจะรู้ว่า ถ้าใบแก่มาด่างก็จบ ถ้าไม่ด่างก็คือด่างเทียมนะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวจะยาวไป เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ